สวัสดีทุกท่านครับที่มารับชมช่องกดชา .p วันนี้ ขอนำธรรมะดีๆ ของวัดท่าไม้มาฝากกันครับ การเอาใจไปจดจ่อกับคนไม่ดีที่กระทำแต่ความชั่วอยู่เป็นนิจ ย่อมสร้างความเศร้าหมองให้กับชีวิตไม่น้อย คอยแต่คิดเมื่อไหร่เวรกรรมจะส่งผล เมื่อไหร่ผลกรรมจะสนองคนเลว ไม่มีใครเป็นผู้ชี้ชะตากรรมใครได้ แม้แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายังบอกให้ละให้วาง ให้ปล่อยให้ละการยึดติด อย่าไปสนใจคนกระทำชั่ว เพราะไม่รู้ว่าเวรกรรมจะตามเอาคืนเขาชาติไหน หากเขากลับตัวกลับใจเร็ว มันสั่งสมบุญมาก เวรกรรมอาจตามไม่ทัน เพราะผลบุญจะช่วยไม่ให้กรรมตามทัน แต่หากวันหนึ่งบุญไม่พอ ไม่ต่อ ไม่เติม ยามนั้นแหละ ชีวิตต้องเจอวิบากกรรมหนักเลยทีเดียว เขาเลวอย่าไปสนใจความเลวของเขา จงเป็นคนดี เพราะให้ผลกับชีวิตเราวินาทีนี้ที่คิดได้ คนดีมันมักจะดีต่อตัวเองทั้งนั้น ใครว่าทำดีไม่เห็นดี ทำชั่วได้ดีมีถมไป นั่นไม่จริง กฎธรรมชาติที่เราพบเจอทุกวันวัน มีเช้าย่อมมีค่ำ มีเกิดย่อมมีตาย ทำชั่วย่อมได้รับผลกรรมชั่ว ทำดีย่อมได้ดี มันคือกฎแห่งความจริงที่เป็นธรรมชาติ ที่คนเราปฏิเสธไม่ได้ เห็นทุกข์เห็นธรรม วัดท่าไม้สมุทรสาครครับ